สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่พี่พร้อมเล่าเรื่อง พบกับพี่พร้อมที่จะมาเล่าเรื่องหนังสือน่าอ่าน และเชิญชวนทุกคนมาอ่านหนังสือที่มีในหอสมุดของพวกเรากันค่ะ หากกล่าวถึงเดือนตุลาคมแล้วนั้น วันฮาโลวีนก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ทำให้ทั้งเดือนเต็มไปด้วยเรื่องราวสยองขวัญ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับสิ่งลึกลับที่เข้าโรงใหม่ การตกแต่งร้านค้าในธีมผี วันนี้พี่พร้อมจึงนำหนังสือในหัวข้อภูตผีมาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านกันค่ะ สำหรับเล่มแรกพี่พร้อมขอแนะนำแม่นากภาคสมบูรณ์ โดยเอนก นาวิกมูลค่ะ หากกล่าวถึงผีไทยแล้วนั้น ก็คงมีหลายชื่อผุดขึ้นมาในความคิดของทุกคนถูกต้องไหมคะ หนึ่งในนั้นก็คงจะมีแม่นาก ผีไทยที่เป็นที่โด่งดัง ถูกนำมาเล่าและบอกต่อกันมาเนิ่นนาน สู่การเป็นทั้งภาพยนตร์และละครที่ทำรายได้ได้อย่างถล่มทลาย แล้วข้อเท็จจริงต่างๆเกี่ยวกับแม่นาก มีที่มาที่ไป การบอกเล่า การเริ่มต้นมาจากตรงไหน แล้วแม่นากมีอิทธิพลอย่างไรต่อสิ่งต่างๆในสังคมไทยของเรา การกล่าวขานถึงแม่นากนั้นถูกหยิบยกไปปรากฏที่ใดบ้าง หากเทียบความโด่งดังระหว่างผีไทยกันเองนั้น กล่าวถึงแม่นากพระโขนง น้อยคนนักที่จะไม่รู้จัก แม่นากกลายเป็นตำนานมานานนับร้อยปี เรื่องราวของหญิงสาวชาวพระโขนงที่ตายทั้งกลม เมื่อตายแล้วศพก็ถูกฝังในป่าช้าวัดมหาบุตร ลึกเข้าไปในคลองพระโขนง อย่างที่ร่ำลือกันมายาวนาน ว่าหญิงที่ตายทั้งกลมนั้นมีความเฮี้ยนเป็นอย่างมาก ผีแม่นากจึงได้รับสมญานามนั้น และไม่ว่าความเฮี้ยนของแม่นากจะมีจริงหรือไม่ แต่ชื่อเสียงของผีแม่นากก็ยังคงมีมาอยู่จนถึงปัจจุบัน มาร่วมค้นหาเรื่องราวที่ชวนพิศวงเกี่ยวกับผีแม่นากพระโขนงไปด้วยกันผ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ สำหรับเล่มถัดมาพี่พร้อมขอแนะนำ คืนนี้ผมต้องเล่าเรื่องผีให้คุณแม่มดฟัง โดย เจ.เอ. ไวท์ ค่ะ เมื่อตอนที่เราอายุ สิบสอง ปี เทศกาลไหนที่เรามักจะตื่นเต้นและเฝ้ารออยู่เสมอคะ อาจจะเป็นวันคริสต์มาสหรือเทศกาลปีใหม่ แต่อเล็กตัวเอกของหนังสือเล่มนี้นับถอยหลังรอวันฮาโลวีนในทุกๆปีค่ะ จะมีสักกี่คนที่ชื่นชอบวันฮาโลวีนมากกว่าเทศกาลไหนๆ อเล็กโปรดปรานการมีอยู่ของเทศกาลที่สุดแสนจะสยองขวัญนี้เป็นอย่างมาก เขาชื่นชอบเรื่องลึกลับและมักจะเขียนมันลงบนสมุดที่ชื่อว่า Night Book แต่เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องราวสยองขวัญ ไหนจะมีสมุดเล่มนี้อยู่ข้างตัวเสมอ ทำให้เพื่อนๆมองว่าเขาเป็นคนประหลาดและแปลกแยก ใครๆต่างก็รังเกียจเขา อเล็กจึงเลือกที่จะหาทางทำลายสมุดเล่มนี้ แม้จะเต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องผีที่เขาแต่งขึ้นมาเอง การกระทำนั้นทำให้เขาพบเจอกับแม่มด และเรื่องราวต่างๆ ที่แสนซับซ้อนก็ได้เกิดขึ้น บทสรุปของเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นเช่นไร อเล็กจะผ่านพ้นห้องเวทมนต์ของแม่มดไปได้หรือไม่ เรื่องผีที่เขาเขียนลงบนในบุ๊กจะเป็นสิ่งที่เขาภูมิใจอยู่ไหม มาร่วมหาคำตอบผ่านหนังสือเล่มนี้ไปด้วยกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับหนังสือทั้งสองเล่มที่พี่พร้อมหยิบยกมาในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะพบเจอเรื่องราวที่ถูกใจ แล้วมาอ่านหนังสือที่ทั้งสนุกและได้ตกตะกอนความคิดไปด้วยกันนะคะ และหากน้องๆท่านใดสนใจอ่านหนังสือในหัวข้อไหน สามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาบอกพี่พร้อมได้เลยนะคะ และพี่พร้อมจะไปสอหาหนังสือในหัวข้อนั้นๆ มาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านไปด้วยกันค่ะ